ก็สวัสดีครับผมนะครับ Nell Foot Sell Froy ตอนนี้คุณก็รับชมกับการแกะกล่องรีวิวของจาก TikTok นี้ก็นะครับ ซึ่งของชิ้นนี้เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ จากค่าย ENP ฮะเป็นของอะไรวะยี่ห้อ ENP นะครับนี่จาก TikTok Shop ลำโพงบลูทูธยี่ห้อ Portable Speaker HF 8289 นะครับ ซึ่งมาเพิ่งมาสดๆเลยแต่อันนี้ผมแกะกล่องแล้วเมื่อกี้ถ่ายคลิปไปแล้ว ถ่ายชัดเกินไปหน่อยฮะแล้วกล้องมันแบบถ่ายไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรพื้นที่ผมจะเต็มอ่ะก็เลยถ่ายได้แค่2 นาทีผมก็เลยตัดออกซะก็เลยมาถ่ายใหม่เป็น1080 60 เฟรมพอฮะผมว่าจะถ่าย 4K แหละแต่ว่าพื้นที่โทรศัพท์มันเต็มไม่รู้เต็มเพราะอะไร อันนี้ผมได้มาในราคานาทีทองนะครับ คนดูในตอนนั้นมีอยู่ประมาณ200คนนี่แหละ แล้วเขามาปล่อยประมาณตอนเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนี่แหละครับราคานี้ ผมได้มาในราคา390ครับ <laughs> เป็นแบบว่าเขาปล่อยโปรแล้วเราก็ต้องไปกดแย่งกันเองใน200คนเนี่ย กดใครเร็วกว่าคือได้ไปในลำโพง1ตัวเนี่ย เขาปล่อยแค่1ตัวนะในราคานี้ จริงราคาหลักๆมันน่าจะประมาณ800ถึง1,000ฮะใหญ่ๆแบบนี้ลำโพงไซส์งานวัดเลย นะแล้วผมไปกดได้390อ่ะโอ้โหดีใจมากคืนนั้น ซึ่งผมไม่เคยกดได้สักทีเลยนะผมกดพลาดมาตลอดไม่ทันเขาว่า แล้วในคืนนั้นคือแบบผมกดเล่นๆแม่งเสือกได้เฉยเลย โอเคครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีใจมากกับราคานี้ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน ซื้อ800ก็คุ้ม ต่อให้ซื้อ800ก็คุ้มแล้วครับ ซื้อ1,000ก็คุ้มอ่ะโอ้โหแม่งหนักที่หายเลย เชื่อยกมือเดียวไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยว ต้องใช้สูตร ยากถือ มันใหญ่อยู่ เสียงจะใหญ่ตามหรือเปล่าน่าแหละปัญหามัน ปัญหาที่ เขาบอกว่าดอกมัน ดอก เขาเรียกว่าอะไรอะ ลำโพงมันแค่แบบ16 วัตต์เองนะ16 วัตต์แม่งตัวใหญ่ขนาดนี้เลย ผมว่างงกันนะ อ๋อมัดมันอย่างดี โอ้โห นั่นเลย ยะคัตเตอร์ ฉับเดียวพอละ เราจะมารีวิวกันสดๆนะ ไม่ตัดจะไม่ตัดคลิปนะ เพื่อความต่อเนื่อง เผื่อแบบหลายคนแบบดูเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ SMR อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคนแบบดูแล้วมันรู้สึกมีความฟินในการแกะกล่องอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็ทศนิยมแบบนี้นะเว้ยบางคนเขาก็อยากดูแบบรีบๆอ่ะตัดไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย นี่นะครับโอ้โห8x2เลยทีเดียวนะ8 นิ้วอะ8 นิ้ว8 วัตต์ เหี้ยหนักที่หาย มันไม่เชิงหนักหรอกมันแค่ใหญ่เฉยๆเว้ย ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยยี่ห้อไม่มียี่ห้อยี่ห้อไฮไฟมั้ง ยี่ห้อ SF เหี้ยสักอย่างนี่แหละ นะครับ เฮ้ย นี่นะโอ้ ใหญ่ชิบหายอ่ะ นี่เลยนะโอ้โห เรามาดูรายละเอียดกันผมจะพยายามรีบถ่ายให้ รายละเอียด มีอะไรไม่รู้ สามารถเล่นแบบ USB Type C มีวอลลุ่มปรับให้ ชาร์จ Type C แล้วนะครับยี่ห้อนี้ แค่กล่องก็สวยแล้วลำโพงจะขนาดไหน มีไฟมีไมค์มี aux มี Tf gard มี USB แบตเตอรี่อะไรไม่รู้ แบตเตอรี่ อยู่ได้ยาวนานนะแบตเตอรี่เป็น 2004 แล้วนะเฮ้ยถือว่าก้อนใหญ่พอสมควรเลยนะ คือแบตเตอรี่ 1,200 ผมก็เคยใช้มานะลำโพงไซส์ใหญ่ไปนะแค่แบตเตอรี่ 1,200 ก็อยู่ได้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงแล้ว แต่ตัวนี้คือแบบโอ้โห นะ เป็นทั้งหมด16 วัตต์นะครับสามารถอยู่ได้4 ชั่วโมง Made in China เฮียกูรู้แล้วล่ะ ไม่ China จะไปไหนล่ะ China เขาโนหนึ่งในการผลิตอยู่แล้ว มา ลำโพงนี้เป็นของค่าย ENP นะขายโอ้โหเอาออกไงวะเนี่ย ใหญ่นะ นี่เลยนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ HF เฮียอะไรนะมีสายชาร์จให้ด้วยวะแจ๋วแจ๋ว สายชาร์จเป็นเอาเฮียแล้วไหนแบบไทซีสัตว์เดี๋ยว คุณหลอกโอ้ เฮียกล่องบอกว่าไทซีสัตว์เดี๋ยว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วจะไทซีไท จะไทซีไทเทคไทเฮียอะไรเน็กไทไทเอกพันธ์มาเถอะ โอ้โห ไม่ได้วะยัง ต้องใช้2 คนอ่ะไม่ใหญ่อ่ะทำอะไรลำบาก ไม่หนักหรอกอันเนี้ย <coughs> เอา ลำโพงเบาอยู่นะเด็กยกได้นะครับ เด็กยก <laughs> เด็กยกได้นะครับ ยกได้แล้วเมื่อยเลยโอ้โห วางแรงแท้ เดี๋ยว ฮึบ ฮึบไม่หนักเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่เบาอ่ะ มีไมค์ให้ด้วยวะเฮ้ย ยี่ห้อเหี้ยวะเนี่ย HF มั้งยี่ห้อ HF นี่นะมีโอ้โห ใหญ่ เป็นไปได้คลิปนี้ต้องถ่ายแบบมุมมองแบบ ต้องถ่ายทั้งตัว ไอ้เหี้ยกล้องไม่โฟกัส มันมีไมค์ให้นะครับมีที่เสียบไมค์ให้แต่ไมค์คุณต้องไปซื้อเอง เป็นไมค์พวกแจ็คพวกนี้แหละแจ็คใหญ่พวกนี้ ใหญ่เหมือนกันนะครับ body พลาสติกต้องค่อยๆวางนะ โอเคเราเปิดเลยเปิดไปไหนเฮ้ย โอ้เสียงใหญ่มากเลย
Bluetooth mode.
นี่นะหมุน volume นะนี่ดูนะ หมุนปุ่มเปิดก็หมุน volume ก็เปิดละ ดูดิ
Bluetooth mode.
เสียงใหญ่มากเลย ก็ใหญ่สมชื่อมันนะสวยด้วยวะ คือเอาวางไว้ในบ้านเฉยๆแบบไม่ต้องเปิดก็ยังได้อะ เอาวางไว้แบบ เนี่ยคุณจะไปนอนบนลำโพงก็ได้นะนอนบนลำโพงก็หลับได้เหมือนกันนะ หลับยันชาติหน้าอะไรเงี้ย โอเคเสียงดีอยู่ นี่นะ